หนูเลือกกับมหาลัยในอเมริกาเตรียมตัวไม่นานค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็คือเตรียม port กับเรซูเม่ขอ EdNet ก็พฤษภามิถุนาเขาก็แอปพูฟแล้วค่ะ หนูไม่ได้ภาษาแล้วก็ไม่เคยไปโซนยุโรปมาก่อน หนูจะไปอเมริกาก็พยายามฝึก หนูคิดว่าน่าจะมีประสบการณ์มากขึ้น จะไปเรียนมหาลัย SCAD ค่ะ อยู่แอตแลนตาที่อเมริกาค่ะ คณะ Sequential Art ค่ะ Sequential Art มันจะเรียนเกี่ยวกับแอนิเมชันทำ comic พวกสื่อเคลื่อนไหวรวมไปถึงพวก Storyboard ด้วยค่ะ เพราะว่าเอเจนซี่เปรียบเทียบมหาลัยที่หนูเลือกกับมหาลัยในอเมริกาค่ะหนูว่าอเมริกามันน่าสนใจกว่า แล้วก็มีคณะที่หลากหลายกว่า ตรงกับความชอบของหนู แล้วก็ไม่มีในไทยด้วยค่ะ เตรียมตัวไม่นานค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็คือเตรียม port กับเรซูเม่ของตัวเองแค่นั้นค่ะ แล้วก็จะมีเอเจนซี่คอย list เอกสารต่างๆ ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง ตั้งแต่ติดต่อ EdNet ก็พฤษภามิถุนาเขาก็แอปพูฟแล้วค่ะ ไม่ได้ภาษาหนึ่งแหละ หนูไม่ได้ภาษาแล้วก็ไม่เคยไปโซนยุโรปมาก่อน ไม่เคยคุยกับฝรั่งหรืออะไรประมาณนี้ ตรงๆเลย แต่หนูจะไปอเมริกาก็พยายามฝึก พยายาม ถีบตัวเองอยู่ ในบรรดาเพื่อนๆหนูก็ยังไม่มีใครไปเรียนนะคะ มีแค่หนูที่คิดจะไป เพราะว่าหนูทำงานให้กับลูกค้าต่างประเทศเยอะ แล้วหนูคิดว่าภาษามันเป็นอุปสรรคสำคัญของหนูมากๆค่ะ หนูคิดว่าถ้าไปต่างประเทศมันน่าจะช่วยให้หนูได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันแล้วหนูจะทำงานได้ง่ายขึ้นมากกว่าที่เคย หนูคิดว่าไปเรียนที่นั่นกลับมาทำงานที่ไทย หนูคิดว่าน่าจะมีประสบการณ์ เพราะว่าหนูไปเรียนเกี่ยวกับด้านอาร์ตด้วย แล้วมันก็จะช่วยเสริมเกี่ยวกับอาชีพของหนู นอกจากเรื่องภาษาแล้ว โปรแกรมที่หนูเรียนมันจะมีพวก internship หรือว่าฝึกงานด้วยค่ะ ก็คือจะได้ทำงานกับบริษัทที่นั่น ที่หนูดูไว้จะเป็นนิวยอร์กนะคะ เพราะว่าที่นิวยอร์กมันเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็จะมีบริษัทมากมายแอนิเมชันบริษัท comic ค่ะ ก็ได้เปิดโลกทัศน์ มากขึ้น